นี่ก่อนลงจัดไปคนละ2 เม็ด อ่ะ วางรถ เอาเลย เอา <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วจะถึงทางเข้าอ่าวแล้ว ที่เจอรถนักตกปลาไป2 คันเนี่ยรถตู้คันนี้ก็ใช่ ตกหมึกนี่แหละ เจอกัน
แต่น้องนี่ตกกันตั้งแต่เรือ หัวเรือยังนั่งตกกันได้อยู่เลยเรือสั้นๆ10เท่าไหร่วะตอนนั้น14 ฟุต ต่อไปต่อมาตอนนี้22 ฟุต เมื่อก่อนสองคนกันลำบากนะสองคนอีกคนนึงต้องอยู่กลางเรืออีกคนนึงต้องไปนั่งหัวเรือ
ลงรถเด้อ เอา
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
รองเท้า
ห่วงแต่มาม่าเรียบร้อย
นี่ถึงแล้วอ่าวมะขามป้อม บรรยากาศ
กลับก่อนกลับมาแวะหน่อย
ดี ชาวบ้านนะหมู่บ้านชาวประมงเดี๋ยวเอาเรือเอาของไปลงเรือก่อน
ลงนู่นพี่อุ้ม
นะ นี่
เขาเงียบกว่าแล้วพ่อเราอีกละ ไม่เคยดู
มีสปีดโบ๊ทมีอะไรมารอรับนะเรือตกหมึก
ไป
ไปเรือวิถีชาวบ้าน <laughs> โหไกลด้วยเก๋เอ้ยเดี๋ยวรถวนไปไง
ใช่
นี่ดูบรรยากาศดิ บรรยากาศโคตรดี
ไม่น่าไปกวน
อันนี้ต้องเอารถจอดข้างนอกนะวันเนี้ยเพราะว่าเขาจัดงานนะ โอเคถึงแล้ว ครับ นู่นหมายเราอยู่นู่นครับไกลๆฮะ หมาย โอเค ขนของอ่ะ นี่เรือของเราฮะ เฟี้ยวๆเลย ไต่น้องไต่น้อง ไต่น้องเอามาขามป้อมนะฮะ เรือหางแต่ใหญ่นะลำเลอร์ บรรยากาศโคตรดี ใช่ไหม ดูดิ โคตรดี บรรยากาศดีอะ ฝั่งนู้นมาเดินเล่นได้นะ เขามีเหมือนแบบตอนเย็นอะ โอเคเดี๋ยวรอดูกัน แล้วก็ใส่แขนยาวไหมอ่ะ รอดู
ไอ้เด็กหนุ่มๆตรงนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ว่า เส้นทางเดินทางสแกนไลน์
ที่เคยซื้อแบบว่าช่วง
กดแล้วกดแล้ว โอเคเว้ย ไปไป
อุ้ยพี่เป็น
เดินระวังระวัง คิวกำลังจั่วอยู่ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวสีส้มตัวเดิมอ่ะ อ้าวไปแล้ว ฮะ ตัวสีส้มมาแล้วตัวนี้แหละ ตัวสีส้มอ่ะ รอบนี้ขึ้นมาเปลี่ยน กดได้ป่ะ หมึกเงาๆนะเอาปลาเก๋าไว้ก่อน นี่ดูตัวที่เราได้ ตัวที่คนอื่นได้โบ เฮ้ยเป็นโดนอ่ะหมุนมาเลยหมุนมาเลย ปลาเก๋า <laughs> ปลาเก๋ากินคันวืดไปเลย <laughs> เดี๋ยวปลาหมึกตัวแรกของเบน
เหลือพี่อุ้มแล้วพี่อุ้มยังไม่ได้ปลาหมึกคนเดียว
เดี๋ยวดิ
นี่ตัวเบลอเลยดูดิ
เย่ ใส่ไปรุ่นชอบถ่ายรูปถ่ายรูป หมึกตัวแรกของเบน กลายเป็น นี่
โอ้ เต็มเลย
ปลาเสิร์ชอ่ะ เพราะว่าปลาเสิร์ชเขาจะมีที่ซื้อ แต่บ้านรุ่นๆหาไม่ยาก
กินเลย ถ่ายรูปมา
ลูก
เป็นที่ไว้รูปถ่ายฮะ อ่ะกินหมึกกินหมึก หมึกสดๆกับผักรอบบ้าน <laughs> ไปดูอ่ะ
ทหารนะ
ใส่ๆนะ
ตับสด
ไม่จิ้มวาซาบิ
น้ำหมึกแค่เลยป่ะ
อร่อยป่ะ
เทน้ำออกเลย
กี่โมงแล้วนะ
คนนี้ก็ต้องอยู่ในทะเลแล้วล่ะ
7 โมงกว่า
11 โมงแล้วพอได้กันคนละตัวสองตัว
อุ้มไม่ได้
ตอนนี้ ผมยังไม่ได้ตัวเลยได้แต่ปลาเก๋า นี่แต่มีหมึก ใส่ใส่หมึกคนอื่นหมึกเบนตัวแรก
อุ้มไม่ด้วย
ลองชิม โชยุลองโชยุเป็นยังไงบ้าง อืม
กรอบ
ได้เสียงเหรอ กลางทะเลกลางทะเล กินเดียว
ได้ กินอะไรกินโชยุก็ได้นะ ไม่กินก็กินได้
นี่เราอยู่ นี่เลย กลางทะเล จะถ่ายจริงจังก็เดี๋ยวเราเย็นกัน
มาหมึกแขกหมด
เออ ลงให้ดู
นู่นหนูเอา power bank มาอยู่ ถ่าย
จริงป่ะ
มาเร็ว
ถ่ายเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วกินเลยมา
เยอะนะตัวใหญ่อะ
หนวดหนวดโอ้ย
กินกัน
ผมรู้แล้วผมลืมอะไร ลืมเอาสายชาร์จมา
กำลังจะถามอยู่แต่ว่าก็ลืมถาม
ใช้ของอะไร
ของพี่เบนใช้ของอะไร
มัน
มันใส่ด้วยใช้ด้วยได้ไหม
ได้เหมือนกัน ไม่รู้อ่ะมัน ไม่ใช่อันใหม่แบบใหม่นะ
หนวดหนวด
ผมก็ใช้แบบเก่าเลย
ได้อะ ไอโฟนแบบใหม่มันเป็นอะไรนะไทซีหรืออะไร
มันเปลี่ยนแค่รูที่เสียบเข้ากับเก่าเฉย
กินก่อนครับ
ๆ
นี่มาแล้วตัวแรกของผม
นี่แหละ
ถ่ายไปว่า
โอ้ โอ้
นี่ให้วัดดู
อย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย มันจะดูอลัง
ถ่ายแบบมาเลยนี่ตัวที่สองตัวที่สอง
อยากถ่ายแบบให้คน
ใส่
ดูหน้าดิตัวหน้า โอ้เอาเรื่อง เรื่องนึกว่าปลาเก๋า นี่
นี่คนจะกำรอบข้าว
ปลาหมึกครับปลาหมึก ชัด เบิ่มเบิ่ม
เอามือจับท้องดัน
นี่ปลาเก๋าปลาเก๋า โอ้ยตัวโคตรสวยอ่ะ เฮ้ยเคดูก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน แบบนี้แบบนี้ เคบอกแบบนี้ทั้งวันน่ะ นี่ดูไซส์ดิ ทำไปเล่นไปจะครึ่งโลนะ โอเคไปใส่ใส่เก็บเราถ้าตัวใหญ่ กินโยดีนักไง
กินโยดีนะ
นี่ก็หมึกได้กันเรื่อยๆ นะ ดูไม่ได้ เร็วๆเอามาโชว์ตัวหนึ่งเด้ นี่ โชว์ตัวหนึ่งเด้ ดูน้ำเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะบุ๋ง น้ำโคตรใสอ่ะ อืม หมาย เคลียร์ตีเก่าโชว์ตัวนี้เอาขามือ เออ ดูดิโดนไม่เก่า โยนนกกรอ โชว์ไปถ่ายตกไปเลย ใส่
มึงต้องเกาะสองหนวดยาวอ่ะ มึงเห็นหนวดยาวไหม คู่นะคู่ยาวอ่ะเกาะยาวเลย
นึกว่าโทรศัพท์เป็นใส่กระเป๋าเหลือง
อะไรของเบนแล้วอยากกินนักหนา
เอ้าก็ไม่เคยกินไงอยากลอง
มันบางตัวก็อร่อย
อ๋อ
แสดงว่าเราเจอตัวนี้ <laughs> ถ่ายดิ
มันไม่มีมัน
เห็นไหม
อืม อูนี่ <laughs> อูนี่เมืองไทย อยากกินนักหนาใช่ไหม
กินเลย อือหือ อือหือ พอเลย
ทิ้งเลยครับ
แหม ไม่คุ้มค่ากับการรอคอยเลย
ลองกันแล้ว
ทำไม
แหม
เออ มันเหมือน ขี้ดินอะเหมือนกินขี้โคลนอะ
บอก
<laughs> อะไรวะ
มันคือขี้โคลนนี่เอง
น้ำหมดยังเป็นดูด้วย ต้องกินน้ำอะ
เอาทางนี้ ไม่รู้ว่าเหลือมั้ง
โอเคโอเค เหมือนขี้โคลนครับอูนี่เมืองไทยต้องลองครับ เงาเลย ไม่เห็นพื้นแล้ว
โดนละโดนอะไรกินไม่มีปลามาโชว์เลย
ไปแล้วยังอยู่ที่เลย เอ้ยสวย อย่า
โอเบ
ไม่ มีน้ำซอส แบบที่แสนอร่อย เครื่อง
นี่อะไรอย่าตอนนะ
นี่สร้างกระแสมาเนี่ย
ไม่ได้สร้างกระแสของจริงไม่อยู่ ให้เขา
อีกไม้ไม่กินเลยตกต่อแล้ว ใช่ป่ะ
ใช่อันนี้ปลั๊กมันวิ่งกินน้ำ
นี่
ไปพอ
ให้อีกไหมให้อีกไหม
ตก
เออตก โอ้
เป็นเพราะเริ่มไงวะ เดินเล่นงานกันแป๊บนึง
ผลสรุปในวันที่มึงกินยากนะฮะพอได้ ยังมีอยู่ตัวใหญ่ๆนะแต่ไซส์มันดีนะ ตัว เดี๋ยว โค้งเลย เดี๋ยว โอเค ได้พอได้มันพอได้มัน